หมื่นหกจังซี่แปดพันเจ็ดจังซี่นะก็แล้วแต่มันเรียกเขาเดียวก็ได้หมื่นหนึ่งจังซี่นะ อันนี้ได้สี่หมื่นแปด
ได้ซุมื้อตัวนี้
ผมได้ซุมือครับ
โอ้ยค่าห้องเจ้าก็ต่อคักเนาะ
เพราะว่าเลขหุ่นนี่นี่ โอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
้
ไปเติมให้แล้วก็บ่
ผมบอกแบบ ผมผมบอกแบบว่าอายเลยผมมันเป็นคนคำนวณเองนี่ทั้งเบิดนี่
เออก็เสียอยู่ดอก
อืมเดี๋ยวเขาเจ้ากับมานี่
ออกหยังวันนี้ออกหยังไว้ไว้
เดี๋ยวให้ผู้สูงมาก่อนแป๊บนึง
ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่นอันนี้แม่นสูตรเบิดเลยบ่นี่
เมียนครับ อัน อันนี้
เปิดผ่านๆให้แหน่โอ้เพิ่นมีสูตรดีครับ
อ๋ออันอันผมได้แสนหา
บัดทีโธ่
อันผมได้หาหมื่นเจ็ดผมได้หมื่นหา
ต้องมือหรือเป็นต้อใด
ต่อมือครับ ต่อมือ นี่ผมผมคิดผมได้ต่อมือ เดี๋ยวฟังให้ดีเด้อผมได้ต่อมือมือหนึงอันนี้ผมได้แสนหา
มื้อหนึ่งเออ อา
อืม
ซื้อจักบาท
อันนี้ได้หาหมื่นเจ็ด
อืมซื้อเท่าไหร่ลงทุนไปนั่น
ก็ซื้อทบทุนครับ อันจากยี่สิบเป็นสี่สิบมันสิไหม
อ๋อ
ทบทุนแบบว่า
เจ้าเด็ด
ถ้าเขาบ่ทบทุนเขาอยู่เป็นทาสของมันทันทีครับเลขๆนะ
อืม
เข้าใจปะ
เจ้าเด็ดมาแต่เหิงแล้วไอ้
ทบทุนจัง ทบทุนคือซื้อขึ้นเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัวตลอดบ่
เท่าโตยี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเป็นแปดสิบสินะเข้าใจปะนี่ผมมี
อ้าวปะสิโธ
อ่า
หลาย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 สูตรนี่
ขึ้นหนังเรื่องนั้นเลยตอนนี้
เข้าใจปะ
ไอ้ หลาถามนะ
อันนี้ผมได้แสนแสนหก
เออ
อืมกำไร
ต่อมือเด้
วันนี้กำไรคุณนะเราเขียน
เข้าใจปะ
อืม เข้าใจเข้าใจ
ผมว่าจะไทยอหย่างอยู่นี่
อ๋อไทยแหน่
จะเสียผมว่าเสียเลยนะ
เอาเสียเสีย
เอออัน
เสียแต่ว่าสิบอกเจ้าพร้อม
เออ
อันนี้ อันนี้ได้สี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมื่นเจ็ด
เจ้าเจ้าบ้านได้
อันนี้สองหมื่นหนึ่ง
เออ
จะแล้วแต่เลขมันเขาเรียวว่าเขาเรียวนะ
อันนี้มันเป็นหุ้นโอ
อันนี้ได้อันนี้ได้หมื่นหนึ่งอันนี้หวยหวยหุ้นหุ้นนี้
้จีนใต้ เน้นหยังเน้นสองตัวหรือรูดหรือจั่งใด
ก็จังสี่ครับทบทุนไม่เรื่อยมันสิไหมครับเข้าใจปะ
บ่จะเน้น เน้นซื้อสองตัวหรือสามตัว
ฟังผมอธิบายก่อน
เนี่ย
อืม
อันนี้ผมได้เก็บพันหกอันนี้ได้เก็บเงินหาได้ทุกมือครับ อันนี้ได้เก้าพันจังสี่นะ
เออ
อันนี้บ่ได้ อันนี้ อันนี้หุ้นมันปิด อันนี้ได้หาพันอันนี้เจ็ดพันผมได้ทุกมือไหม
บ่แม่นมันบ่ขาดทุนบ่
บ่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 ขาดครับ อันถ้าเขาเรียนทบทุนยังไงก็บ่ขาดครับ
บ่แม่นน้องเธอทบทุนอยู่แต่น้องบ่เข้าใจว่าอ้ายเล่นตัวอ่าหมายถึงว่าแต่ละหุ้นแต่หุ้นมันนี่แค่เช้า จีนเช้าห้างเช้าจั่งซี้แม่นบ่แล้วบัดเนี่ยอ้ายเล่นรูดหรือว่าเล่นสองตัว
ใช่ใช่ใช่ เรียนรูดครับรูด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 จังซี่ผมกระรูดสามจังซี่นะรูดสาม
อ๋อ รูดอย่างเดียว อ๋อ
อา
โอเค หนูเข้าใจแล้วอืมไปจบหนูเป็นคนเข้าใจง่ายตัวถ้าเป็นเรื่องอันนี้
อืม แบบสิรูดสามเถียวเนี่ยอธิบายเข้าใจเด้อ
อา
สมมติผมรูดสองรูดหนึ่งรูดสองรูดสามรูดเจ็ดรูดแปดจังซี่บ่
อา
มัน มันเข่าสองกับหนึ่งสิบ่
เออ
นี่สองกับหนึ่งเข่าเดยวนี้มันสามเข่าเดยวนี้มันนี่
อา
เดี๋ยวได้เจ็ดกับแปดปะนี่
เออ
เขาก็ไปแท่งเจ็ดกับแปดเข้าใจบ่ปะที่เจ็ดมันเจ็ดมันเข่าเข่าหั่งจังซี่
โอ๊ยน่าดีใจแล้วทั้งอีพ่อ
ครับ
เขาก็หยุดจังซี่นะเข้าใจบ่
เออ
ปะที่เขาต้องแห้งแปดตลอดไปแปดมันเข่าเข่าตัวนี้นะ
อ๋อ ถ้ามันออกตัวใดตัวหนึ่งแล้วเราก็แทงตัวต่อไป
เออตัวนี้ไม่ต้องแท่งแล้ว
ตามสูตร
ตัวตัวที่มันเข่าเดี๋ยวมันต้องแท่งแล้ว
อา
เออแปดก็คือมันเข่าสมัยเขาจบแล้วเขาก็ได้หมื่นหนึ่งจังซี่นะเข้าใจไหม้
โอ
อันบ่แบบว่าอายเด้อนี่
เออ
ผมได้ทุกมื้อแหม
ครับครับโอ้ออนซอนนำอยู่
เห็นบ่ผมผมเลยเว้าเด่นเด้จั่งซี้ได้เก็บ13,000จั่งซี้ได้13,000จั่งซี้ได้19,000บ่มีมื้อใดผมบ่ได้
อืม อืม
เข้าใจบ่
รูดเอาอย่างเดียว
เออ
ป๊าด มื้อหนึ่งมันก็หลายรอบเนาะ
เอาเอาฟังฟังฟังเด้อผมอธิบายให้ฟัง อันนี้แท่งหกแท่งศูนย์แท่งหกแท่งเก้าแม่นบ่
เออ
อันนี้มันเข้าเก้าเราก็หยุดหยุดไปเลยเก้านี่
อา
บัดทีเรามาแท่งสี่ศูนย์หก
เออ
บัดทีมันเข้าศูนย์เราก็หยุดตัวนี้
เออ
จุดศูนย์
เข้าใจไปเออหยุดศูนย์บัดทีมันเหลือสองกับหกมันปิดตลาดบ่นี่
เออ
แล้วเรามาแท่งแปดจั่งซี้บัดทีมันเข้าพี้เดะบัดทีนี้เข้าหกจั่งซี้มันก็ได้หมื่นสองเราก็ได้กำไรจั่งซี้
อ๋อ โตจักบาทเจ้าเล่นรอบสุดท้าย จั่งได้
ยี่สิบสี่สิบแปดสิบจั่งซี้เข้าใจป่ะ
อ๋อ มันหลายรอบมันก็เลยรวมหลาย
จั่งซี้มันก็ได้ ผมได้ทุกมื้อเดะ
ขอเบิ่งไทยล่าสุดแหน่ รอบล่าสุดไทย
โอ๊ยไทยผมก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอะเนาะ
เออ ออนซอนนะ ออนซอน
อันนี้หกกับหนึ่งแหม
โอ้คุณ
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแหม
คุณชายป้อมบ่นี่
เอามาให้เบิ่งกันพวก
เจ้าเจ้าคุณชายป้อม เออแล้วแต่โอ้ย
ครับครับ
สุดยอดเลย
อืม ผมมีอันพวกของผมอยู่แบบว่าของผมแม่คุณชายป้อม เอาจะไทยหยัง
เอาถ่ายเบิ่งซื่อซื่อบ่มีได้สูตรเดะล่ะ
มันจะดังไหมคือแม่น้ำหนึ่งมันจะมันจะ
บ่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 
โอ้ย
ซวยเด้
บ่ดังบ่ดังอันนี้บ่ออก
บ่แม่นน้ำหนึ่งให้สูตรเดียวบ่นั้นเขาบ่
นี่ผมได้ซุมือเด้ผมได้ซุมือเด้นี่เห็นบ่นี่สาม
อืม
เพราะอันนี้เราเป็นแบบนี้
หมื่นหก หมื่นเจ็ดสี่หมื่นห้าห้าหมื่นสามหมื่นสองผมได้ซุมือเด้มันบ่ได้เว้าเว้าเล่นเด้นี่
อืม
รู้อยู่แต่ว่าการได้เนี่ยคือมันแทงแบบไหนเอานั่งเอาแค่นั่งดู
อืม เพิ่น
นั่งสอบดู
อันแท้ก็คือทบทุนแหมเข้าใจบ่
รู้อยู่ว่าทบทุนแต่ว่าหวยรูดอ้ายเนี่ยคือหลายโตแท้
ถ้าว่าแท้ทบทุนเนี่ยเราจะเป็นทาสกับมันทันที
เออ เข้าใจอยู่แต่ว่าอ้าย
เอาสิเอาผมมันเอาสิคือที่
แต่น้องเข้าใจอยู่ว่าคือซื้อในเว็บมันจั่งใดมันก็ได้เก้าสิบอยู่แล้ว
เอาโอโอฟังฟังฟังก่อน
อืม
อันนี้นี่นี่สิให้แท่งหาหกหนึ่งสองสามโอ้หาหกหนึ่งสองเก้า
มันรูดป๊าดมันเบิ่งจักบาทบัดนี้ตัวละยี่สิบมันคือสิหลายเด้อบัดนี้
ก็แล้วแต่ก็เข้าดูไปผมลงทุนทีหนึ่งเป็นแสน
โอ
พู้น้น่ะ
เอาอีหลีเดี๋ยวบ่ได้บอกเลยเนี่ย
อ้ายรูดทีเดียวห้าตัวอะตัวละยี่สิบ
ครับหาตัวตัวละยี่สิบนี่
ยี่สิบบนล่างถ้าสิบบาทมันก็สามร้อยแปดสิบยี่สิบเจ็ดร้อยหกสิบ
เออสามร้อยแปดสิบถูกต้อง
เจ็ดร้อยหกสิบคูณห้าห้าตัวบัดนี้
แล้วก็หาห้วยเออ มันก็ไปจังซั่นล่ะ แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดจังซั่นเฮาอยู่เป็นทาสของมันทันทีเขาจะว่าเล่นหวยเนี่ย
แต่ถามว่าอัตราการได้มันก็ได้อยู่ดอก
เอาฟังฟังผมเว้ากันฟังผมเว้ากันเฮาเล่นห้าหกหนึ่งสองเก้าจังซี่แม่นบ่
อืม
บัดทีมันเข้าไปนี่มันเข้าห้าหกเก้าเฮาก็หยุดจังซี่บัดทีเฮาบ่เหลือเฮาเหลือหนึ่งกับสอง
อืม
เฮาก็แทงสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดเป็นร้อยหกสิบเท่านั้นหนึ่งบัดทีเฮาก็บวกกำไรไปซั่นนี่
ก็ต้องไปค่ะมันบ่บ่เหลือ แม่นอยู่แต่ถ้ามันบ่เข้าเด้อ้าย
มันเป็นไปบ่ได้ที่จะบ่เข้า
ไม่ใช่ไอ้ที่มันเหลือสมมติมันเหลือหนึ่งกับสองนี่ถ้ามันประมาณทั้งหนึ่งทั้งสองเลยรอบต่อไปล่ะ
เอาเขาก็แทงทบทุนต่อไปแหม
ฮะ
ทบทุนต่อไปเห็นบ่นี่ก็จาก40เป็น80
อันน้องเข้าใจอยู่แต่สมมุติว่ารอบที่สองเนี่ย สมมุติรอบนี้อ้ายผ่านไปแล้วมันเข้าห้าเข้าหกเข้าเก้าแม่นบ่อ้ายตัดห้าหกเก้าออกเลยเหลือแต่หนึ่งกับสองอ้ายดึงลงมาจีนเช้าจีนเช้ารูดหนึ่งกับสองนี่ตัวละสี่สิบ
เออ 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 ก็4 เป็น 8 8เป็น660ก็เข้าส่ำนี้ก็หยุดส่ำนี้ตั่ว
ร้อยหกสิบนี่ตัวละบ่
ครับ160ตัวละรูดน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องกล้าเด้
น้องเข้าใจแล้ว เออ โอเคเข้าใจแล้วโอเค
อืมเข้าใจบ่ จั่งใดก็ได้เงิน
ก็คือว่า ก็คือว่าจีนเศร้าสี่หนึ่งกับสองบ่มา
อืม
มันมาห่างเศร้าบัดนี้สร้างเศร้าไอ้ตัวละแปดสิบ
ถ้าซื้อซ้ำเก่าก็สิขาดทุน
จั่งใดอั่นถ้าเจ้าซื้อ สมมุติเจ้าท่ารัฐบาลจั่งซี้บ่ล่ะก็
อ่า
ซื้อ10บาท งวดต่อไปซื้อ10บาท เจ้าก็เป็นทาสของมัน
บ่ได้กำไร
จั่งใดก็บ่ได้เราต้องทบทุน
อ่า อ่า
อืมสิเอาเงินมาแต่ไสมาทบทุนครับบ่ถูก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 
เอ้าผมก็ลงทุนจั่งซี้แหล้วจั่งซี้70,000จั่งซี้ผมก็ลงทุนไป
อา
อืมอ้างเขาเว็บใดนั่น
อันนี้บาทละ95อันนี้เว็บนี่
อืม ทุกคนเลย
มีบาทละ90 95อีกเว็บหนึ่งอยู่
อืม
เอามึงหน้าใดบ่ได้กำไร
เจ้าคือขยันสุดแท้อืม
โอ้ผมผมผมเมื่อยอยู่เดะ
เจ้าอยู่กับตัวเลขหมดเลย
ครับบางเที่ยผมก็ฝันเห็นตัวเลขเบิด
เอาบัดนี้
เอาสิเอามึง
เจ้าฮู้จัก
มึงเล่มนี้ก็ได้เอามึงเล่มนี้
หกสี่หกสี่เอาหกสี่ล่าสุด
ฮะ
หกสี่นะ
64ล่าสุดก็เอานี้ก็ได้นี่ผมก็ได้กำไรซุมื้อเลยแหละ
อืมบาด
เอาเปิดไปเปิดไปเอา
อืมสูตรสูตรนี่คิดเอง
บ่เชื่อ คิดเองเรียนเองครับ
คิดเองเล่นเอง
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังแม่นบ่นี่
ได้เงินผู้เดียว เฮ็ดอยู่
บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดงานหยังเฮ็ดอันนี้อย่างเดียว
อ๋อ ผม
เออ มันคิด โอ้มันเฮ็ด
เว้าซื่ออาชีพ
มีงาน
ย้อนหลัง
ผมก็คือ
หยังของเรา
ตอนนี้
ตัดผม
ฮะ
อาชีพผมคือตัดผมได้มื้อละ3,000ผมมาเฮ็ดอันดีกว่า
อืม เออ
เป็นช่างตัดผมอีก
นี่เป็นทางรอดทางรอด
ไม่ไม่เป็นช่างตัดผมอีก
เดี๋ยวขอเรียนสูตรนำเพิ่น
อืม
บ่แม่นบ่แม่นตัวหนูน่ะเป็นคนที่เล่นแต่ว่าหนูเบิ่ง
เรียนนั้นถ้าเจ้าเรียนจั่งซี้เจ้าถ้าเรียนน่ะราคาเท่ากันเจ้าก็จั่งใดก็เป็นทาสของมัน
เบิ่งเอาบ่ได้แบบนั้น แม่น ถ้าถ้าเล่นจั่งซี้มันมีอัตราการได้กว่าหนูเข้าใจอยู่เพราะ
อืม
เออ
รูดน่ะอัตราการได้มันเยอะเออมากกว่าเสีย
อันนี้อันอันอันนี้แผนผังอันเฮ็ด resort เด้อนี่นะ
บ่ คือเข้าท่าแท้
หนูบอกว่าให้มาซื้อนี่
โอ้ยอย่าซื้อนะก็เราก็คิดใหม่เนาะ
เจ้าไปลงทุนเจ้าเฮ็ดใหม่น่ะ เอาอีหลี
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอั่นผมก็ค่อยเฮ็ดไป
คัมภีร์เลยครับโอ้โฮสุดยอดเลย
มาซื้อให้หนูแหน่
ฮะ
คัมภีร์
หนูก็สิได้มาเช่าอยู่ดอก
อืมมันมีสูตรสำเร็จแบบนี้เนาะ
พู้นน่ะ
อืม
มีสูตร
บ่แม่นบ่แม่นสูตรเลาเขียนเอง
อันนี้อันนี้คือสูตรทบทวนเด้อนี่
อ้ายเลาสูตรเลา
ขีดแม่
คิดเอง
เขียน
บ่เข้าใจอยู่ว่าสูตรการเล่นน่ะนะ
บ่บ่ฟังฟังซื่อเด้อ ผม ผมคำนวณหาสูตรนี่หาสูตรนี่มาสรุปใส่ตัวนี้เด้
เป็นสูตรการเล่น
ตัวนี้คือสำคัญสุดนี่
อา อืม
แล้วก็มาเขียนใส่นี่
อืม
อืม
ถ้าตัวใดมันหลายจั่งซี้แม่นบ่หนึ่งซี้มันหลายมันก็หนึ่งหนึ่งซี้ว่าเน้นหนึ่งซี้มันก็เข้าหนึ่งเห็นบ่
อา อา
มันก็จบก็ผมก็ได้หมื่นเก้า
เอาแล้วปกติออกหยังเอา
อ๋อ
ผมบ่รู้จักผลอันก่อน เข้าใจบ่นี่ คือผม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 จะบอกได้ว่า
เข้าใจเข้าใจ
บอกสมาชิกในกลุ่มนี่ว่าเน้นอิหยัง เดี๋ยว
อืม
จั่งซี้ เอาจั่งซี้ผมสิบอกเด้สมาชิกทุกคนไผให้ผมมื้อละร้อย
อืม อืม
ทุกคนสมาชิกให้ผมมื้อละร้อย
อืม
อืม
ผมสิบอกได้ว่าอัดตัวใด
อา
จั่งซี้นะ
เป็นแอดมินในหั้น
อืมมื้อนี้วันที่สิบสี่สิบสี่มื้อใดเกาะ
มื้อนี้สิบเก้าแล้ว
เออผมจะเปิดให้มึง
สถิติ สถิ
เออสิเปิดให้มึงบ่เชื่อน่ะ
กระติก กระติก
สิบสี่อัดตัวใดเกาะ
หัวใจวายเดะนี่ หัวใจวาย
อืม
บุหรี่
เอา
จะไปดูดไหล
ยำเอา <laughs> มันดูดบ่ได้
จั่งซี้ผมก็บอกให้อัดหกกับศูนย์กับหกจั่งซี้นะเข้าใจไป
อา
ผมจะส่งให้สมาชิกจั่งซี้
ต้น อ่า สองตัวเท่านี้
อืม พอเข้าใจบ่
เข้าใจครับ เข้าใจ
อืม มันสิเท่าใดก่อนนี่สิบเอ็ด
อืม สุดยอดเลย สุดยอด
เออหกอัดศูนย์กับหกจั่งซี้มันก็เข้าเห็นบ่ศูนย์กับหกจั่งซี้ก็เข้า มันเข้าเร็วมันก็ได้กำไรน้อย
กดเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่ม
อ๋อ ถ้าเขาเร็วได้กำไรน้อยเพราะว่าเรา
เข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม
ครับ
แทงน้อย
กดลิงก์เพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่ม
ถ้ามันหลุดหลุดหลุดจั่งซี้ ถ้าหลุด ถ้าหลุดหลุดหลุดมาจั่งซี้มันได้กำไรหลายจั่งซี้หกพันแปดจั่งซี้
อ๋อ
ผมจะแทงราคาบ่เท่ากันเดะครับ
อ๋อ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ผมจะคำนวณได้ว่าตัวใดมัน มันเน้นคักจั่งซี้นะ
เอ้าแรกแรก
จั่งซี้ผมจะแทงหนึ่งร้อยบาท อั่นแต่พวกนี้แทงสิบบาทเดะ
อา
มันก็แล้วแต่
แล้วแต่สิเน้น
เออ แล้วแต่จะเน้น เพราะว่าผมคำนวณได้ ผมได้คำนวณได้สามบ่นี่
เออ เน้น
สามยี่สิบตัว เห็นบ่ยี่สิบตัวมันมีดอกจันเห็นบ่ผมก็ต้องเน้นตัวนี้
อือๆๆ อาเน้นเน้น
พวกนี้แทงสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทจั่งซี้ประมาณนี้นะ
อา จะเน้นตัวหนัก
อืม
เข้าใจบ่
อ้าบ่ต้องเฮ็ดอาชีพอื่นเฮ็ดอาชีพนี้เลยเนาะ
ก็จั่งซี้ผมก็ได้กำไรเจ็ดพันหกแล้วจั่งซี้
อืมอันคนที่โทรมื้อเช้านี่แม่เจ้าหรือแม่เฒ่าแม่แท้ๆ
แม่ผมอะน่ะแม่แม่แท้แท้นี่ล่ะ
แม่แท้ๆเลย
กดลิงก์เพิ่มเพื่อนครับ
จั่งซี้ก็คือ
ปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า
ไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดเอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออยู่คนสารก็ซ่ากันว่าสันว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นเราจะว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืกบัดมาพ่อยาหมอเค้นเลยกินละถืกปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมือกินยาหมอเค้นเราเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ยอันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอีหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเคียนนี่ถืกไปน้ำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเคียนอย่างเดียว
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอแค้นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ย ปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอเค้นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้แต่กินยาหมอเค้นมานี่ก็เลย กินแต่หมอเค้นตลอดทำงานอยู่ซุมื้ออายุหกสิบสามปีแล้วยายเนี่ย
พี่น้องครับมื้อนี้มีปลาสมโตปลาสมตอนปลาสมไร่ก้าง 0 9 3 5 2 3 6 2 9 4 โทรมาเลย